ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มาส่งของช้า
ออเดอร์นี้ผมขอไม่จ่าย ผมไม่ต้องการคำอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณรีบไสหัวออกจากห้องทำงานผมได้ละ ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าผมจะรับคุณเข้าทำงาน ผมว่าคุณยังไม่เหมาะสมกับบริษัทของเราครับ
เอ้า เมื่อกี้คุณยังบอกว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานที่ดี
ประสบการณ์ทำงานของคุณดีเยี่ยมเลยนะครับ
ฉันเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานเต็มที่ค่ะ
ดีครับ ที่บริษัทของผมต้องการคนอย่างคุณ
คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มาส่งของช้า
นี่มันสายมากี่นาทีแล้ว ออเดอร์นี้ผมขอไม่จ่าย
แต่คุณครับที่ผมมาสายก็เพราะว่า
ผมไม่ต้องการคำอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณรีบไสหัวออกจากห้องทำงานผมได้ละ ออกไป
คุณครับ แต่คุณยังไม่ได้จ่ายเงินค่าออเดอร์นี้เลยนะครับ
นี่คุณไม่มีหูหรือยังไง คุณเป็นคนมาส่งของช้าเอง คุณก็ต้องรับผิดชอบเองสิ คนอะไรไม่รู้จักรับผิดชอบ
คุณครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณช่วยจ่ายเงินค่าอาหารนี้ด้วยนะครับ
นี่คุณ ทำไมคุณพูดยากพูดเย็นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวฉันไล่เขาออกไปเองค่ะ ไป ฉันออกไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำแบบนี้มันก็เกินไปนะคะ
นี่คุณ คุณพูดจาแบบนี้ แสดงว่าคุณไม่อยากทำงานที่บริษัทนี้ใช่ไหม
ตอนแรกที่ฉันมากรอกใบสมัครนี้ไว้ ฉันอยากทำงานกับบริษัทนี้มาก แต่พอมาเจอหัวหน้างานแบบนี้ ฉันขอไม่ร่วมงานกับบริษัทนี้ดีกว่าค่ะ เป็นหัวหน้าภาษาอะไร เรื่องแค่นี้ ก็ให้โอกาสกันไม่ได้
นี่คุณ พูดจาให้เกียรติบริษัทที่คุณมาสัมภาษณ์งานด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากร่วมงาน ก็ไม่ต้องพูดมากค่ะ
ให้เกียรติ ให้เกียรติอย่างนั้นเหรอ งั้นคุณก็ให้เกียรติเองเถอะค่ะ บริษัทออกจะใหญ่โต แต่มีหัวหน้างานแบบนี้ ฉันละสงสารเจ้าของบริษัทจริงๆ ที่มีหัวหน้าเห็นแก่ตัวแบบนี้
คุณว่าผมขนาดนี้ ผมว่าคุณรีบออกไปจากที่นี่เถอะ ก่อนที่ผมจะเรียกคนมาลากคุณออกไป
ไปแน่ค่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับคนอย่างคุณหรอก พี่คะ เดี๋ยวค่าอาหารมื้อนี้ ฉันจ่ายให้เองค่ะ อาหารมื้อนี้ถือว่าฉันทำบุญก็แล้วกันนะ เผื่อชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาเจอคนแบบคุณอีก ไปเถอะค่ะพี่
พูดจาเหมือนคนไม่มีการศึกษา คุณคะ ฉันสามารถเริ่มงานได้เมื่อไหร่คะ
ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าผมจะรับคุณเข้าทำงาน ผมว่าคุณยังไม่เหมาะสมกับบริษัทของเราครับ
เอ้า เมื่อกี้คุณยังบอกว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานที่ดี แล้วทำไมตอนนี้ มาบอกว่าไม่รับฉันเข้าทำงานล่ะคะ
คุณสมบัติของคุณยังไม่ผ่านครับ
เอ้า คุณคะ
พี่คะ พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ผมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ เราสองคนดวงไม่ดีเองที่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ ฉันเราสงสารเจ้าของบริษัทนี้จริงๆ ฉันไปก่อนนะคะ ยังไงพี่ก็สู้ๆนะ
นี่คุณ
อะไรคะ ฉันกำลังจะเดินออกไปจากเขตบริษัท ไม่ต้องมาไล่
ผมไม่ได้จะมาไล่ครับ ผมแค่จะมาบอกว่าคุณผ่านการสัมภาษณ์แล้ว
อะไรนะ ฉันผ่านการสัมภาษณ์
ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เป็นบททดสอบของท่านประธานของเราครับ
ประธานบริษัท
อ๋อ มาแนวหนังสั้นสะท้อนสังคมใน Facebook ใช่ไหม จริงๆแล้ว ฉันคือประธานบริษัท อันนี้ดี อันนี้ดี
จริงๆนะครับ วันนี้ท่านประธานของเราปลอมตัวใส่ชุดนี้มาทั้งวันแล้ว คุณคือคนแรกที่ให้การช่วยเหลือ คุณผ่านการสัมภาษณ์แล้วครับ
ใช่ครับ นี่เป็นนามบัตรของผม คุณดูก่อนสิครับ ว่าผมใช่ประธานบริษัทนี้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่ทราบว่าคุณพร้อมเริ่มงานวันไหนครับ
ช่วงนี้แนวนี้มาบ่อยจริงๆ ถ้างั้นฉันพร้อมเริ่มงานพรุ่งนี้เลยค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ยินดีค่ะ